สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่มีอาการ ข้อเข่าเสื่อม ปวดข้อเข่าเวลาเคลื่อนไหว ขึ้นลงบันไดลำบาก และปวดมากในเวลากลางคืนนะคะ ข้อเข่าอักเสบ ข้อเข่าบวม มีเสียงดังกรอบแกรบในข้อเข่า ข้อเข่าฝืด ยืดเหยียดได้ไม่สุด และเข่าโก่ง เข่าผิดรูปผิดร่างสำหรับท่านที่มีอาการดังกล่าวข้างต้นที่กล่าวมานี้นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนค่ะ ดูวิดีโอคลิปนี้ให้จบ เรามีทางออกให้ท่านนะคะ เชิญชมเลยค่ะ
ครับ
คุณพ่อกองบางเลนนะคะ
ครับ
วันนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่ทานดีบูนไปหนึ่งกล่องนะคะ ท่านเป็นยังไงก่อนหน้านี้ท่านเป็นยังไงอาการเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังจากคุณพ่อเลยนะคะ
ก่อนที่จะทานดีบูนเนี่ย เคยล้มในห้องน้ำเป็นอัมพาต กระดูกทับเส้น มาเกือบ2 ปีแล้ว ก็ ไปซื้อยาหรือ เพื่อนแนะนำก็ดีอะไรก็ดี มาทานก็เห็นผลมั่งไม่เห็นผลมั่งแต่รู้สึกว่าเสียเงินเปล่า
ค่ะ
ทีนี้ก็ วันหนึ่งก็ลูกสาวเขาไปดู เฟซทาง ดูทูบว่า ดีบูนเนี่ย เป็นหากระดูกทับเส้นได้ ก็เลยลองซื้อมากิน
ค่ะ
ทีแรกก็ไม่อยากให้มาซื้อหรอกว่าจะโดนหลอก แล้วกลัวยาน่ะไม่ได้ผลอย่างที่คิด
อืมค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ก็ มักจะพูดแบบนี้กันทุกคนอ่ะแต่พอเราซื้อมากินจริงๆแล้ว แค่3 ซอง จากแขนขาที่ผมกระดิกไม่ได้เกือบ2 ปีเดี๋ยวนี้ก็สามารถยกแขนยกขาได้
โอ้ พ่อยกแขนได้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ พูดจาเนี่ยไม่เคยชัดเดี๋ยวนี้ก็พูดชัดขึ้น แล้วก็ การ กันขากรรไกรเนี่ยมันหน้าไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ดี
มันแข็งเลยใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
แข็งมาก
อ๋อค่ะ
แต่นี้ก็ดีขึ้นแล้วก็กินข้าวกินปลาอร่อย
โอ้ยคุณพ่อทานไปกี่กล่องกี่ซองคะเนี่ยดีขนาดนี้
ครับ กินได้3 ซองขึ้นไปเราปวดมากเลย
อ๋อสามซองแรกปวดมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
แต่รู้สึกว่าเบาตัวและดีขึ้นพอกินซองที่4ที่5รู้สึกว่าอยากจะลุกนั่งอยากจะลุกเดินอยากจะไปนู่นไปที่
ไปนั่งซัก
ทำให้ ตัวเองสบายใจนะ
โต๊ะลากโต๊ะมานั่งเองเลยค่ะพ่อนั่งไง
เพราะว่า ตอนนี้ก็นอนมา
ก็ดีขึ้นแล้ว
2 ปีแล้วว่า ไม่อยากจะ นอนต่อไปแต่พอดีมาเจอยาของดีก็เราก็ว่าดีบูนเนี่ยเป็นสุดยอดของ กระดูกทับเส้นแล้วก็ทำให้ผมดีขึ้น ขอขอบใจดีบูน วาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
คะคุณพ่อจะลองนั่งโชว์ให้ดูนะคะ
ไม่ต้องช่วย
ให้หนูช่วยไหม
ไม่ช่วย
ไม่ต้องหรอก
อ๋อไม่ช่วย
ซ้ายซ้าย
โอ้ย
เลย
ซ้ายซ้ายซ้ายค่ะซ้าย
สายเอาสายออก
อ่ะอะไรค่ะ
ค่ะ
เออ
พ่อเชิญ
ใครโทร โอ้เดี๋ยวผม
อ่า
ธรรมดานั่งไม่ได้
ปกติคุณพ่อนั่งไม่ได้ใช่ไหมคุณพี่อ้วนแต่ก่อนพ่อนั่งไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ตีสมาธิกันแบบ
นั่งได้
โอ้โห
เนี่ย นั่งไม่ได้เลย
ค่ะ ดีบูนช่วยคุณพ่อได้จริงคุณพ่อคะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงพูดอีกสักครั้ง
หน้าเนี้ยมัน
ไม่ได้เลย
นั่งก็ไม่ได้ปวดหลัง แล้วก็ขยับตัวก็ได้นิดหน่อย
ค่ะ
แต่ทานดีบูนมาแล้วรู้สึกว่าร่างกายกระชุ่มกระชวย
อืม
ทำให้ตัวเองน่ะ เป็นคนที่อยากจะเดินอยากจะนั่งอยากจะไปไหนมาไหนได้
มีความหวังอีกครั้งนึงว่าเราจะกลับมาเดินได้ใช่ไหมคะ
มีความหวังมี ความหวังครับ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา